ว่านไพรใจดำนะคะขมุนไพลลูกทำลายสามนาทีแล้วกันเสี่ยงอะไรเนาะจะได้พักเสี่ยงดูดมันก็นจะรีบหมดนะคะเอามาเขือกันนะคะถ้าไม่ดูดีๆเขาก็จะแกะนะคะงีดงอมาเลย ดืมหาอันใส่เนาะบายนะคะเดี๋ยวเที้ยกับแมงแครนดูดกินน้ำเลี้ยงมันแันที่จะสมบูรณ์สงามเลยก็ไม่ถึงต้องปีนขอนไม้ขึ้นไปข <c oughs> อนอูกนี้แอบตั ส่องเพล่เพล่จนนะไม่เห็นนะคืนโตหมดแล้วทุกจะยือเอาซีดเซียวหมดเลยช่วงนี้เพียอารวาสหญ้าก็เยอะหญ้าแมวเนาะสละโดดกยังไงแล้วมาทัว มันก็อยากจะเป็นนะคะแต่เที้ยดูดกินจุยังไงลูกหนึ่งลูกหนึ่ลูกหนึๆๆ่งเห็นแล้วเห็นแล้วลูกทำลายแล้วก็เอาไปปลูกได้นะคะปลูกใหม่ได้จะงามนะคะ แก่หมดแล้วแล้วก็เอาไปปลูกได้นะคะปลูกใหม่ได้จะงามนะคะแก่หมดแล้วดอกเข็มสวยนะคะสีเหลืองเหลือเพียดูเก็บถั่วเก็บถั่วจ้าเก็บถั่วนะคะเรือยอดเหลือรอดจากตัวแมงคลนะคะ เป็นอ,อันชันก็เยอะมีแตหอยมีเตตัวหนอนมาทำลายหมดเลยเพีย้ยลงรยูปน,นี้ลูกนี้แอบโตส่องเพินเพอาน,น,ะนจะไม่เห็นนะคืนโตหมดแล้ว ดอกเข็มสวยนะคะสีเหลืองๆพี่ดูนี่พอจะได้ดูแลกิ่งดูดมันก็จะรีบหมดนะคะเอามาเขือกันนะคะถ้าไม่ดูดีๆเขาก็จะแก่ปะนะคะแังดูดมันก็จะรีบหมดนะคะ มาขือกันนะคะถ้าไม่ดูดีๆเขาก็จะแก่ปะนะคะนี่ยพราะเราได้ดูแลกันมันลีก็แบบนี้แหละบานเบื่อมากจะยือเอาชีดเสียวหมดเลย ส่งดูข้างล่างด้วยไม่งั้นจะไม่เห็นนะคะก็จะลูกทำลายนะคะย่แมวกินนะคะนีนะ่แต่มันแก่แล้ว3ามนาทีแล้วกันเสียงอะไรเนาะจะได้พากหมดได้ตันดูนะคะคนี่หมดเลย ดอกสนก็อุตส่าห์จะได้เป็นดอกให้งิดนอมาเลยคือหาหานใส่นะายนะคะเดือยวแล้วก็เพี้ยกินนะคะเนาะเอ้ยจาปลูกเนาะเพี้ยมากินมาก ดอกเข้มสวยนะคะสีเหลืองเหลืองเพียดูแล้วก็เพียกินนะคะ,นะเนลยสะปลูกเนาะเพียมากินเมื่อดอกเข้มสวยนะคะสีเหลืองเหลืองเพียดูเราไม่ได้พ่นเคมีเลยไม่อยากพ่น ไม่งามเลยก็ไม่ถึงต้องปีนขอนไม้ขึ้นไปต <c oughs> อนช่วงนี้เพียอารวาสหญ้าก็เยอะหญ้าแมวต้องมุดได้ต้นดูนะคะนี่ ถูกทำลายเราไม่ได้พ่นเคมีเลยไม่อยากพ่นโอแม่ช่วงนี้เพียอารวาสหญ้าก,ก็เยอะหญ้าแมวมันลีกก็แบบนี้แหละบานเบิ่เห,หมดแล้ว นีดนอมาเลยคือหาอันใส่เนาะบายนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เพียอารวาสหญ้าก,กา,กาก็เยอะหญ้าแมวมาเก็บถั่วเก็บถั่วจ้ะเก็บถั่วนะคะเรือยอดเรือรอดจากตัวแมงคล่นะคะ ว่านไพรใจดำนะคะขมุนไพรขึ okay. in okay. ้น sì ยังไงได้ยน mm ี hmm. ่ก็ได้ลามไปทั่วลามตามรั้วนะคะต้องส่องดูข้างล่างด้วยไม่งั้นจะไม่เห็นนะคะ ดอกเข็มสวยนะคะสีเหลืองๆเงพียดูเราไม่ได้พ่นเคมีเลยไม่อยากพ่นไม่งามเลยก็ไม่ถึงต้องปีนขอนไม้ขึ้นไป พนเราไม่ได้พ่นเคมีเดยไม่อยากพ่นโอเม่ช่วงนี้เพียอารวาสหญ้าก็เยอะหญ้าแมวดอกเข้มสวยนะคะสีเหลือง เพียดูหมดเลยดกสนก็อุตสาห์จะได้เป็นดอกให้ขึ้นยังไงได้ยนี่ก็ได้ลามไปทั่วลามตามรั้วนะคะหัวเราก็เพี้ยกินนะคะเลยเ้ยจาปลูกเนาะ เบีย yeah. มากินาก่นเมื่อวานไพลใจดำนะคะรับขมุนไพลหมดเลยดอกสนุกก็อุตส่าห์จะได้เป็นดอกให้ใหม่แล้วเนะาะเสียงจากโรงเรียนครูเพิ่นนะ่ะ งามเลยหมดเลยดอกสน,กนสุกก็อุ่า์จะได้เป็นดอกให้อ,อันชันก็เยอะมีตะหอยมีแต่ตัวหนอนมาทำลายงามเลยก็ไม่ถึงต้องปีนขอนไม้ขึ้นไป อโอนหมดเลยเพี้ยลงยุกไง